สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็จะ มาเกาะติดตาชั่งบวกกระแสความเชื่อนะครับในมวยช่องสามเวทีอ้อมน้อยนะครับที่จะขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่สิบห้า กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลเกี่ยวกับ รายการมวยช่องสามนะครับ เกาะติดตาชั่งบวกกระแสความเชื่อนะครับเอามาฝากกับแฟนมวยทุกท่านนะครับเพื่อเก็บไว้พิจารณากันนะครับ มวยช่องสามนะครับขึ้นชกเวลา สิบสองนาฬิกา ยี่สิบนาทีนะครับวันเสาร์ที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ คู่ที่หนึ่งนี่เป็นมวยรอบแม็กซีนะครับฝ่ายแดงนี่น็อตใหม่อนิตยาพรนะครับ ฝ่ายน้ำเงินนี่ทนายเคลูกเขาขวางนะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้น็อตใหม่มา หนึ่งร้อยยี่สิบจุดหก ลดจุดหกนะครับส่วนทนายเคฝ่ายน้ำเงินนี่มา หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ฝ่ายน้ำเงินทนายเคนี่อาจจะได้สูงกว่าร้อยกว่านิดหน่อยนะครับ ความเชื่อจึง เปิดมาอยู่ทางฝั่งของฝ่ายน้ำเงินทนายเคนะครับเปิดอยู่ที่สิบเก้านะครับเพราะว่าได้สูงกว่าร้อยกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าคู่นี้ค่อนข้างสูสีนะครับเพราะว่า เป็นมวยรอบคงต้องเต็มที่แน่นอนนะครับ ถ้าใครชนะก็มีโอกาสกุยทางเข้ารอบต่อไปนะครับคงต้องเต็มที่แน่นอนนะครับ การเตรียมตัวนี้ก็ ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับแต่ว่าทนายเคฝ่ายน้ำเงินนี่อาจจะได้เรื่องส่วนสูงกว่าร้อยกว่านะครับสภาพความเชื่อจึงเปิดมาอยู่ฝั่งทนายเคฝ่ายน้ำเงินต่อสิบเก้านะครับ แต่ว่าคู่นี้ผมชอบไปที่ลูก ลูกหมัดของน็อตใหม่นะครับ สภาพแวดล้อมเป็นรองนะครับอาจจะ เคยใช้หมัด กู้วิกฤตคืนมากลับมาเป็นต่อแล้วก็พลิกเอาชนะไปได้ อยู่บ่อยครั้งนะครับเพราะฉะนั้นน็อตใหม่นี่มีหมัดที่อันตรายอยู่แล้วนะครับวงนอกมีหมัดพอวงในมีเข่าด้วยนะครับหลากหลายครับ คู่นี้ผมชอบไปที่ ชอบลองครับชอบลองไปที่น็อตใหม่อนิตยาพร ยังไงสูสีครับคู่นี้ยังไงดูดูไปเล่นไปก็ได้นะครับเพราะว่าสูสีแน่นอนพอถูกใจปลายๆถูกใจคนไหนก็เข้าคนนั้นนะครับแต่ว่าผมชอบส่วนโดยส่วนตัวผมชอบไปที่น็อตใหม่อนิตยาพรนะครับมีลูกหมัดที่ต่อยอันตรายนะครับแล้วก็วงในก็มีเข่าด้วยฝีมือหลากหลายครับผมชอบ พอบลองไปที่น็อตใหม่อนิตยาพรนะครับแต่อย่าลืมนะครับก็ดูไปเล่นไปก็ได้นะครับเพราะว่าค่อนข้างสูสีครับ ขยับดูกันคู่ที่สองนะครับเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงนะครับยอดแสนไกลมบุญสมศรี ฝ่ายน้ำเงินนี่เพชรดำเกียรติกิติพันธ์นะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับ เมื่อเช้านี้ทั้งคู่มา หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสอง ลดไปจุดสองทั้งคู่นะครับคู่นี้ ฝ่ายน้ำเงินเพชรดำนี่สูงกว่าร้อยกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าความเชื่อก็ยังเปิดมาอยู่ทางฝั่งของฝ่ายแดงนะครับโดย กระดูกมวยอาจจะดีกว่านิดหน่อยนะครับเปิดมาอยู่ทางฝั่งฝ่ายแดงยอดแสนไกลนะครับต่ออยู่ที่ห้าสี่นะครับ ฝ่ายแดงเปิดมาที่ห้าสี่นะครับคู่นี้ผมก็ยังชอบไปที่ยอดแสนไกลมบุญสมศรีนะครับเพราะว่า ความเชื่อ ดีกว่านะครับ ฟอร์มก็น่าจะดีกว่ายังไงผมชอบไปที่กระดูกมวยดีกว่านิดหน่อยด้วยนะครับผมชอบไปที่ฝ่ายแดงครับเพชร ยอดแสนไกลมบุญสมศรีครับความเชื่อเปิดมาอยู่ที่ห้าสี่ครับ ขยับมาดูกันคู่ที่สามนะครับเป็นคู่เอกเป็นการป้องกันแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ของเวทีอ้อมน้อยช่องสามนะครับฝ่ายแดงเจ้าของแชมป์นี่คือจักรณรงค์เล็กสจุลเสนนะครับฝ่ายน้ำเงินผู้ท้าชิงนี่ศักดิ์มงคลสสมหมายนะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ฝ่ายแดงจักรณรงค์เล็กนะครับมาหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์พอดีเท่าพิกัดส่วนศักดิ์มงคลก็ ชั่งได้หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์เท่าพิกัดเหมือนกันนะครับไม่ต้องลดคู่นี้นี่สภาพ สูงสูงกว่าร้อยกว่าเห็นได้ชัดนะครับสำหรับฝ่ายน้ำเงินศักดิ์มงคลสสมหมาย สูงกว่าร้อยกว่าแน่นอนครับคู่นี้ความเชื่อก็เลยเปิดมาอยู่ทางฝั่งศักดิ์มงคลนะครับเปิดอยู่ที่สิบเก้านะครับ ฟอร์มสดกว่าด้วยครับฟอร์มฟอร์มสดเหลือหลายเลยทางด้านศักดิ์มงคลนี่สามฟอร์มหลังนี่น่าจะยังไม่แพ้ใครเลยนะครับฟอร์มสดด้วย ร่างกายดีด้วยแถม ได้เปรียบเรื่องส่วนสูงแต่ว่าฝ่ายแดงแชมป์นี่อาจจะได้เปรียบเรื่องกระดูกมวยประสบการณ์มวยนะครับเพราะว่าผ่านเบอร์ใหญ่ๆมาเยอะกว่านะครับแต่ว่าฝ่ายน้ำเงินนี้ได้เรื่องความสด แล้วก็ สภาพร่างกายที่สูงกว่าร้อยกว่านะครับยังไงคู่นี้ก็สูสีครับเพราะว่าเป็นการชิงแชมป์ป้องกันแชมป์ด้วยนะครับสูสีแน่นอนยังไงก็ใจเย็นๆก็ได้นะครับค่อยๆดูแล้วก็ค่อยๆเล่นไปนะครับแต่ว่าผมปลายๆผมชอบไปที่ นักมวยที่มี ร่างกายที่สดแล้วก็ได้เปรียบเรื่องส่วนสูงอย่าง ศักดิ์มงคลสสมหมายนะครับ สูงกว่าร้อยกว่านี่อาวุธลูกทำน่าจะมีน้ำหนักเยอะกว่านะครับปลายๆน่าจะอาศัยส่วนสูงที่ได้เปรียบแล้วก็ร่างกายที่สดกว่านะครับน่าจะ เฉือนเอาชนะ ทางด้านของจักรณรงค์เล็กสจุลเสนไปได้แบบหวุดหวิดนะครับแล้วก็คู่ขี้ด้วยครับคู่นี้น่าจะชนะแบบ หวุดหวิดครับพร้อมกับกระชากเข็มขัดจากเอวของจักรณรงค์เล็กมาคาดเอวได้สำเร็จนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงิน ศักดิ์มงคลสสมหมายนะครับชอบที่ปลายๆนะครับ ความเชื่อเปิดอยู่ที่ สิบเก้า ครับ ขยับมาดูกันคู่ที่สี่นะครับเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงนี่ประกายเพชรโนนแดงยิมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่เพชรแสนเหลี่ยม The Best มวยไทยครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ฝ่ายแดงประกายเพชรมาหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรแสนเหลี่ยมนี่มาหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ลดไปหนึ่งปอนด์นะครับคู่นี้ เรื่องสภาพส่วนสูงนี่ไม่ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับเรียกว่าปาดหัวตัวเท่านะครับแต่ว่า ความเชื่อของฝ่ายแดงนี่ค่อนข้างดีกว่านิดหน่อยนะครับเพราะว่าสามฟอร์มหลังนี่สดมากแล้วก็เป็นการน็อกเอาท์ทั้งสามไฟหลังเลยนะครับสดมากแล้วก็ มีอาวุธที่หนักหน่วงรุนแรงอยู่แล้วนะครับทางด้านของประกายเพชรความเชื่อจึงเปิดมาอยู่ทางฝั่งของประกายเพชรโนนแดงยิมฝ่ายแดงนะครับตอนนี้เปิดอยู่ที่ สิบเอ็ดแปด นะครับคู่นี้ ผมก็ยังชอบไปที่ประกายเพชรนะครับมีอาวุธที่หนักหน่วงรุนแรงลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดเวลานะครับเข้าไว้ก่อนเลยครับต้นๆนี่ ได้เปรียบแน่นอน ถ้ารู้ว่าอยู่ดีก็แช่ยาวแต่ถ้าเกิดว่า ปลายๆทางด้านแสนเหลี่ยมไม่กลัวอาวุธหนักๆก็ค่อยกระโดด ข้ามฟากเอาตัวรอดให้ได้นะครับแต่ผมก็ยังเชื่อนะครับยังเชื่อว่าทางด้านของประกายเพชรโนนแดงยิมน่าจะ เอาลูกอาวุธหนักๆของตัวเองมาใช้เพื่อจะขู่ทางด้านของเพชรแสนเหลี่ยมให้ออกอาการเกรงๆแล้วก็กลัวๆนะครับ ไม่ค่อยกล้าเข้าปะทะมากมายนะนักนะครับเพราะฉะนั้นนี่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนี่จะเข้าทางทางด้านของประกายเพชรนะครับประกายเพชรก็จะขู่เอาอาวุธหนักเข้าขู่ทำให้เพชรแสนเหลี่ยมนี่กลัว แล้วก็ทำให้ทางด้านของประกายเพชรนี่น่าจะเอาชนะไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้ชอบอาวุธหนักๆของประกายเพชรโนนแดงยิมฝ่ายแดงนะครับ สดด้วยฟอร์มสดด้วยแล้วก็อาวุธหนักด้วยสามฟอร์มหลังนี่ชนะรวดแถมเป็นการน็อกเอาท์ทั้งสิ้นนะครับอาวุธหนักหน่วงมากชอบอาวุธหนักของประกายเพชรโนนแดงยิมฝ่ายแดงครับ ความเชื่อเปิดมาอยู่ที่ฝ่ายแดงประกายเพชร สิบเอ็ดแปด นะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็น เป็นการ เจาะข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเลทมาให้แฟนๆมวยได้เก็บมาพิจารณากันนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับท่านอย่าเพิ่งตัดสินใจ ท่านอาจจะวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนการลงทุนนะครับเพราะว่ามวยที่ผมชอบวันนี้เป็นเพียงแค่มวยชอบยังไม่ใช่มวยชนะนะครับอาจจะแพ้ก็ได้นะครับเพราะเพราะฉะนั้นท่านต้องเอาไปวิเคราะห์กันอีกครั้งนึงครับก่อนการลงทุนเมื่อวิเคราะห์เสร็จสิ้นแล้วท่านถึงตัดสินใจลงทุนเข้าไปนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะชนะแล้วก็แพ้ได้ทุกเมื่อนะครับมันไม่ใช่ว่าจะชนะเสมอไปนะครับยิ่งช่องสามนี่กระแสแรงถ้าขาใหญ่เข้าตัวไหนแล้วไม่ค่อยพลาดนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องสืบกันให้ดีๆเพราะที่ผมให้ไปวันนี้ไม่ใช่ตัวชนะนะครับเป็นแค่เปลี่ยนเพียงแค่มวยชอบ อาจจะแพ้ก็ได้นะครับท่านเอาไปวิเคราะห์อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อความสบายใจท่านจะได้ไม่ต้องมานั่งหงุดหงิดว่าทำไมผมให้ไปแล้วยังแพ้บอกไว้ก่อนนะครับมันสามารถที่จะแพ้ได้ท่านเอาไปวิเคราะห์อีกทีหนึ่งนะครับแล้วท่านก็ตัดสินใจว่าท่านจะอยู่ฝั่งไหนนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นการตัดสินใจขั้นสุดท้ายของท่านแล้วนะครับเพราะว่าการลงทุนนั้นตั้งอยู่บนความเสี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นทุนของท่านท่านต้องตัดสินใจให้ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับมวยชอบในเวทีอ้อมน้อยช่องสามนะครับผมชอบไปที่คู่ที่สี่นะครับ ประกายเพชรโนนแดงยิมนี่แหละครับมีอาวุธหนักหน่วงรุนแรงผมชอบครับน่าจะอาศัยอาวุธหนักหน่วงรุนแรงเดินขู่ทำให้เพชรแสนเหลี่ยมกลัวแล้วก็ เอาชนะทางด้านของเพชรแสนเหลี่ยมไปได้แบบสนุกครับคู่นี้ มวยช่องสามมวยชอบก็คู่ที่สี่ครับประกายเพชรโนนแดงยิมความเชื่อเปิดมาอยู่ที่ สิบเอ็ดแปด นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับการลงทุนตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีก็กระโดดข้ามเอาตัวรอดให้ได้นะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนในวันนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ